มึงเอาเยอะไหมล่ะกูอยากได้สัก 4-5 มัดอะรอบแรกค่ะ 8,000 เม็ดเรียบร้อย
เรียบร้อยเหรอแม่
เรียบร้อยเลยจอดเลย
ก็แสดงว่าเพื่อนเราที่ติดต่อเรามาเนี่ย
นั่นแหละ
ตั้งใจที่จะมาล่อซื้อเรา
ไม่ได้ตั้งใจหรอกกูอยู่ไงวะเนี่ยลูกกูอยู่ไงวะร้องไห้มาเป็นปี
เข้าไปวันแรก
ไม่ได้ร้องไห้3 วันนั้นร้องไห้เป็นปี รับจ้างถูราวได้10 บาทแม่ก็เอา
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไปเด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
ไม่เคยขาย
ไม่เคยขายก็คือใช้ได้ยอดมาใช้
ไม่ขาย ใช้อย่างเดียว
ยอดตอนเนี่ยนะ
ยอดตอนนี่แหละพูด
อ่ะอันนั้นคือชีวิตวัยเด็กแล้วก็แล้วจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เราต้องมาเป็นนักบินเนี่ยคืออะไร
จุดเปลี่ยนเหรอ เราเดินตัวเปล่าออกมาแล้วไปแต่ละที่นี่แม่งสุดยอดทั้งนั้นไปถึงปุ๊บมาช่วงหนึ่งลูกพี่เราเสียเอาเราก็แป๊กแล้วตรงนี้ทำไงได้ต้องเก็บของเก่าขายหมายถึงว่าเก็บแป้งที่เราเซฟไว้อะ
อืม ครับครับ
ขายเพื่อจะประทังชีวิตไปเราก็ไม่ได้บ้านะแต่เราเก็บไว้เพียบเลย
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เยอะ
เป็นโล
มาทุกล็อตจะกูจะต้องตอนทุกล็อตเพราะมึงเคี่ยว
โอ้ย
มึงให้กูน้อยเกิน
อัตราจ้างอ่ะค่าจ้างอ่ะมึงให้กูน้อย
ตอน ค่าจ้างมึงแบบมองอีกมุมนึงเหี้ยแม่งเหมือนมองข้ามกู
อืม
เหี้ยกูไม่ได้เสี่ยวมาให้กูแค่นี้
เออวิชาเรากล้าแกร่งแล้วใช่ไหมเออ
ตอนดีเหลืออะไรอ่ะพอลูกพี่เสียปุ๊บเราก็มาเก็บ ไอ้พวกเนี้ยขาย
ครับ
ตอนไว้เยอะมากครั้งหนึ่งตำรวจเข้าบ้านเหี้ยแม่งไม่เคยตำรวจหาไม่เจอคิดว่าแฟบ
อืม เหรอ
เอาไปไว้ไหนวะในขวดน้ำที่สมัยก่อนแพ็คละ10 บาท3 ใบอ่ะเรียงกันเป็นตับเลยตำรวจหาไม่เจอโอ้โหโคตรโชคดี
ไอ้ขวดน้ำขุ่นๆน่ะเหรออืม
หาไม่เจอ
เหรอ
เอาไปซ่อนไว้หลังตู้เย็นหลังหมายถึงหลังตู้เย็นนี่นะ
อ่ะฮะ
หาไม่เจอ
อืม
ตำรวจคงคิดว่าแฟบอ่ะ
ขวดใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ
โคตรฟุกเลยที่ตำรวจเข้าบ้านเพราะอะไร
ครับ
ไอเด็กเหี้ยเขาเข้ามาพี่มีเล่นมั้งป่ะไม่มีพูดไม่ขาดคำดีนะบอกไม่มี
อืม
ตำรวจแม่งตามไอ้เหี้ยนั่นเข้ามา
เหรอ
โอ้โหถ้าโดนไปงานนั้นก็ประหารไปแล้วจ้ะ
แสดงว่าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแม่หลายโลเหรอ
เยอะความที่เราไม่ได้เป็นโลแต่แบบว่าหลายขวดอะ
เออ หลายขวดอ่ะ
ไปขายได้แม่งอยู่ได้ยัน 4-5 ปีอะเงินตรงนั้นอะ
โอ้โห
ที่ดู
แสดงว่าแม่ตอนไปเยอะมากเลยนะ
เยอะ
เออแต่ถ้าวันนั้นตำรวจค้นเจอก็
โอ้โหก็บานเหมือนกัน
คงจะไม่เป็นสองรอบอย่างเงี้ยน่าจะเป็นรอบยาวๆเลยอ่ะ
มา รอบยาวๆไปเลยจ้ะใช่
ใช่ไหมแม่ น่าจะยกประหารเลยไหม
เราอะอย่ามาเอาเปรียบเรา
ครับ
เราเป็นคนที่เราซื่อสัตย์ตลอดแต่อย่ามามองข้ามเราอย่ามาเอาเปรียบเรา
อืม ครับ
เอาเปรียบเรานิดเดียวเราเอาคืน
อืม
โดยแบบนี้แหละคือไม่ให้เสียไม่ให้เสีย
ครับ
ไม่รู้เราผิดหรือเราคิดอะไรอยู่นี่แหละก็คืออันนี้มันก็ต่อชีวิตเราไปได้
อ่ะ ครับ
อันนี้ก็ยังอยู่นะ
อืม
ตอนนั้นแป้งเริ่มแพงแล้วคนไม่ค่อยเล่นแล้ว
ช่วงที่แม่ เป็นนักบินไอ้แป้งเนี่ยนะมีเหตุการณ์ไหนที่แบบว่าระทึกหรือว่าเหตุการณ์ไหนที่แม่แบบว่าถ่ายทอดให้หน่อยได้ไหมอยากจะเปิดโลกหน่อย
ไป ขี่รถ
ครับ
ไปส่งฝั่งอนนู้น
ฝั่งนู้นหมายถึง
ฝั่งอนนู้นก็คือต้องข้ามแม่น้ำไป
จาก
จากเจริญกรุง
เจริญนคร เจริญกรุงไป
ต้องข้ามไปฝั่งอนนู้นหมายถึงไปฝั่งพระประแดง
พระประแดง
ไปเจอตำรวจตั้งด่านอยู่
ตอนนั้นแม่ไปยังไงพกไปยังไงพกไปยังไง
ไปยังไง ขี่รถไป
มอไซค์
ห่อกระดาษไว้ข้างหน้าประมาณสัก30 ชุด
30ชุดนี่คืออะไรคือ30ชุด
บอกไปก็เด็กรุ่นนี้ก็คงไม่เข้าใจ
ผมก็เนี่ยผมไม่เข้าใจจริง
อยากจะพูดยังไง
30ชุดหมายถึงชุดหนึ่งนี่คือมีอะไร
สี่แหนบ
อ๋อชุดหนึ่งมี4แหนบอ่ะพอแค่นี้พอเดี๋ยวพวกเขาน่าจะรู้กัน
แหนบหนึ่งก็คือ5 บิ๊ก
ก็ขยายไปอีก
ใช่มัน
โอ้แสดงว่าเยอะนะ
เยอะสิห่อกระดาษไปปุ๊บอุ้มเด็กข้างบ้านไปเลยนั่งทับให้หน่อย
อืม
3 ขวบลูกคนข้างบ้านแหละ
ครับ
ป้าไปกับป้านั่งทับให้หน่อย
ขออนุญาตพ่อแม่เหรอยัง
บอกเขา
บอกแล้วใช่ไหม
บอกเฮ้ยเดี๋ยวเอาลูกไปซื้อขนมเดี๋ยวมานั่งทับไปเลยเข้าด่านไปชิบหายทำไงดีวะด่านเบ้อเร่อเลยใต้ทางด่วน
อืม อืม
ทิ่มแม่งเข้าไปเลยวัดดวงเอาสมัยก่อนไม่มีหมวกกันน็อกเลยไม่มีโบกเลยไปไหนนะหนูไปตามผัวผัวไปติดเมียน้อยที่ไหนไม่รู้พูดเหน่อด้วย
พูดเหน่อด้วยอืม
นะ นะหนูไปตามผัว
อืม
วัดสนไปตรงไหนว่าอย่างงี้ตอแหล
อืม ออกลูกเสียงเหน่อด้วย
ว่า
อืม
เหมือนเพิ่งเข้ากรุงเทพ
อืม
เสร็จปุ๊บไปถึงแล้วเอ็งจะพาลูกไปไหนจะไปตามผัวผัวไม่กลับบ้านเอาติดที่ไหนล่ะวัดสนไปนู้นนู่นขับรถเลยไปแล้วไปเลี้ยวอีกนี่เนี่ยที่ไหนได้ขอบคุณค่าขอบคุณค่ะไปเลย
ไปเลย
ไม่ได้เลี้ยววัดสนวัดสนอยู่ไหนไม่รู้เลยพูดไปมั่ว
เออ อืม
ขี่แม่งไปนู่นเลยไปส่งงาน
แล้วตำรวจก็บอกทางไปวัดสนด้วยอืม
ไปวัดสนอยู่นี่นี่เลี้ยวนี้นี่นี่อ๋อขอบคุณค่ะไปเลย
อุ้ย ใจแม่ต้องนิ่งจริงๆอะนะ
ใช่ที่แม่งเข้าด่านไปเลย
เออ
คิดกูรอดได้ไงวะเนี่ยกูตอแหลชิบหายเข้าไปได้ไงกลับบ้านมาคิดมากเลยแล้วเมาด้วย
อืม อืม
โอ้โหก็บอกแล้ววันหนึ่งต้องสองกษัตริย์สามกษัตริย์อะ
อืมอืมอืม
แล้วแปลกคนนะถ้าไม่เมาไปไม่ได้
เออ
ตบเม็ดทีละ10ทีละ 10 ไปได้
เออเออ เออ
แปลกคนเว้ยไปถึงปุ๊บ
แต่ถ้าแบบว่าธรรมดาแบบว่าใสๆโป่งๆนี่ไป
ไม่ได้กลัวนะ
ไปไม่เป็น
ไปเป็นไม่ได้กลัวนะแต่มันไม่ใช่
อืม
feel อะ
อืมอืม
ไปทำงานต้องมี feel
อืม
แล้วก็กลางวันนี่ไม่ออกบ้านนะ
ครับ
เดี๋ยวคนจำหน้าได้
อืมอืม
ไปแม่งคืน
อืม
ไปเลยลุยกับคนเดียวคบเด็กสบายใจไปถึงปุ๊บส่งให้เขาเสร็จเรียบร้อยกลับมาอีกวันหนึ่งไปที่เดิมอีกไม่เจอด่านทีนี้ข้ามไปฝั่งนู้นต้องข้ามแพใช่ไหม
ครับ
ข้ามแพแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
ลูกพี่บอกมึงเปลี่ยนแพข้ามได้ละแพนะมึงข้ามบ่อยเราก็เข้าใจว่าแพนี้เพราะมันมีหลายๆอย่างเงี้ยแพนี้คือแพไหนรู้ไหมคะหน้าโรงพักตำรวจออกเวรพอดีเลย
แค่ไหน
หันไปตรงไหนก็เฮี้ยมีแต่ตำรวจตายแล้วแต่ไอเด็กคนนั้นก็ยังมาอยู่
เออ
อีแม่เด็กมาด้วยวันนั้น
อืม
อีแม่เด็กก็เติง เพราะมึงอะอีดอกมึงนั่งเฉยๆเหอะด่าเขาอีก
เออ
มึงนั่งเฉยๆเหอะเออกูกลัวจ้างมานะจ้างแม่มันมา500
เออซึ่งเขาก็ต้องรู้ดิว่าเรามา
รู้
เอางานมาส่ง
นั่งเฉยๆได้ไหมพากูรั่วไปด้วยเนี่ย
อืม
พอสองสามคนแล้วเนี่ย
ออกอาการออกอาการออกอาการพิรุธ
กูยังเฉยเลยมึงก็เฉยๆดิ
เออ
สักพักหนึ่งเฮียทำไว้ดีตำรวจทั้งนั้นเลยพูดแบบไม่มีไม่อ้าปาก
อืม
เฉย ข้ามไปได้
อืม
แต่ก่อนที่จะข้ามไปตำรวจเดินมาน้อง มีไฟแช็กปะ
อื
โอ้โห
ม
คิดอะไรอยู่เนี่ย ชั่วโมงมึงไม่หันไปขอข้างนู้นมาขอกู
เออ
มีพี่ก็ส่งให้เขาไป
เอออืม
ก็ข้ามไปได้ก็รอดกลับมาได้เมื่อก่อนนี้ก็ขึ้นทางด่วนไปสับบนทางด่วน
อ่าขับรถใหญ่เหรอ
แท็กซี่
นั่งแท็กซี่ไป
เรานั่งแท็กซี่ไปเขาก็แท็กซี่มาไปถึงปุ๊บไปลงกลางทางด่วนเนี่ย
แล้ว
เปลี่ยนรถไง
อ๋อ
เราก็นั่งแท็กซี่คันที่มีงานมาหิ้วแม่งเป็นซานตาคลอสเลย
แล้วแท็กซี่เขาไม่สงสัยเหรอ
ก็แท็กซี่ของเขาไง
อืม
หิ้วแม่งเป็นกระสอบเลยเป็นซานตาคลอสเข้าบ้านเลยไม่มีใครรู้
เออ ก็คือเราไปเอางานมา
งะคือคนขับแท็กซี่อ่ะเขาเป็นคนของงานอยู่แล้ว
อืม ของต้นงานแต่แท็กซี่ที่เรานั่งไปอ่ะไม่ใช่เป็นแท็กซี่เราโบกไป
ไม่ใช่แต่ก็ ไม่แต่ก็รู้ไงรู้เหมือนกันว่าเรามาทำอะไร
อืมเป็นแท็กซี่ประจำ
ใช่แท็กซี่ประจำสมัยก่อนทางด่วนเขาไม่ได้มาแบบทุกวันนี้นะไม่เหมือนทุกวันนี้นะ
ครับ อืม
เราสับรถได้อย่างเงี้ย
โอ้
สับตัวได้อย่างเงี้ยก็มาแบบนั้นมาถึงปุ๊บเขาเปิดประตูท้าย
กระโปรงหลัง
นั่นแหละกระโปรงหลัง
อืม
เราก็ยกกระสอบมาเลยหิ้วเป็นซานตาคลอสเข้าบ้านไม่มีใครรู้
โอ้โหก็แสดงว่าแม่เนี่ยบินส่งย่อยส่งบ้านตามบ้านตามที่เนี่ย
อ่า
ด้วยแล้วก็เป็นคนเนี่ยบินไปรับงานมาด้วย
อ่า ใช่
ทั้งเข้าทั้งออกเลย
ทั้งเข้าทั้งออกเลยเก็บด้วย
หรอแล้วแม่ทำอย่างเงี้ยมาระยะเวลานานไหมก่อนที่จะพลาดรอบแรก
ก็นานนะเพราะว่าเราทำคนเดียวไง
ก็หวุดหวิดหวุดหวิดอย่างเงี้ย อืม
เราถึงแบบไม่มีใครรู้
เออ
ข้างบ้านไม่รู้ไม่เคยมีใครรู้เราแบบเราต้อง save ตัวเองให้มากอะ
ครับ
ถึงเราจะเล่นถึงเราจะเมาไงเราไม่เคยให้ใครรู้ว่าเราเมา
อืมอืมอืม
แล้วเราเป็นคนดีอย่างนะเราไม่มีอาการมาเพียบอะไรไม่มี
แล้วก็ไม่ไปด่าไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ไม่มี ไม่มี
เก็บตัวอยู่เฉยๆทำตัวปกติ
เก็บตัว ใช่วันๆนี่คืออยู่อย่างเงี้ยมาเป็นแบบ4-5 ปีอ่ะ
เออแล้วเงินเก็บมีอะไร
ก็ตอนเป็นแสนไงตอนนั้นอ่ะ
อือหือ
เอาทุกอย่างดูดิจากลูกคุณหนูเนี่ย
อืม
อยู่ไปปุ๊บลูกพี่เสีย
ครับ
ฟงหวินเกิดแล้วตอนนี้
เอาล่ะจากยุคแป้งกลายเป็นยุคฟงหวิน
อ่า ใช่
กับลูกพี่เก่าเสียไปแล้วด้วย
เชื่อไหมฟงหวินรอบแรกเกมเลย
เล่าให้ฟังหน่อยโดนพลาดท่าได้ไงอ่ะ
โด นเพื่อนวางไงเราก็ไม่รู้
ครับ
ช่วงนั้นเราต้องไปเอาฟงหวินที่ลูกพี่คนใหม่เราก็ไปเอาปุ๊บเพื่อนเรามาติดต่อเราอีกทีเราอะไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเราเคยแต่มีคนสั่งไปโยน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 อย่างเดียว
อืม
อันนี้มันเพื่อนโทรมาเฮ้ยมีฟงหวินใช่เฮ้ยกูไม่มี กูไม่เคยยุ่งเรื่องพวกนี้แต่คนเราหมามันอดกินขี้ไม่ได้
อืม
มันเคยได้เงินเนาะ
ครับ
แต่กูพอมีเพื่อนเอาได้มึงเอาเยอะไหมล่ะกูอยากได้สัก 4-5 มัดอะรอบแรกค่ะ 8,000 เม็ดเรียบร้อย
เรียบร้อยเหรอแม่
เรียบร้อยเลยจอดเลย
ก็แสดงว่าเพื่อนเราที่ติดต่อเรามาเนี่ย
นั่นแหละ
ตั้งใจที่จะมาล่อซื้อเรา
ไม่ได้ตั้งใจหรอกคือเหมือนมันโดนวางมาอีกทีมันก็โดนเราก็โดนแล้วยังมีความซวยกว่านั้นอีกตอนนั้นเรามีครอบครัวแล้ว
ครับ ครับ
ได้ลูกคนหนึ่งแล้วย้อนไป30 ปีที่แล้วนะประมาณสัก42
ปี42ครับ
ระหว่างที่ท้องลำบากมากตอนนั้นอ่ะ
ครับแม่
เราก็ไม่คิดที่จะกลับไปทำเหมือนเดิมเพราะเรากลัวแล้วไงเรา
เอาตอนนั้นเราก็หยุดแล้วถูกปะ
หยุดแล้วคือเราท้องอ่ะเรามีลูกเราก็ไม่อยากให้ลูกมาเป็นกำพร้าพ่อแม่แบบเราใช่ไหม
อืม มีลูก ครับ
แต่แม่งชีวิตแม่งมันบีบเราอีกอ่ะ
ครับ
ต้องกลับมาทำอีก
อืม
ไม่ได้ว่านะลูกคลอดมาไหนจะนมไหนจะแพมเพิร์สแรกๆไปเดินยอดเขาก่อนได้ตัวละ20
อืม
บาท
อืม
เก็บตังค์ไว้ไปซื้อนมให้ลูก
โอ้โห
เก็บตังค์ไว้ซื้อแพมเพิร์สไหนจะข้าวปลาอาหารลูกอีก
อืม
ผัวไม่ได้สนใจเลยมีแต่มึงได้เงินมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนมึงไม่เลี้ยงกูมึงอย่าถาม
อืม
มาวันหนึ่งแม่บอกว่า เพื่อนติดต่องานมาแล้วแม่บอกว่าอยู่บ้านดูลูกไปนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียวไปตลาดที่ไหนได้ไปเอางานมาให้เพื่อนนี่แหละเสร็จปุ๊บเพื่อนก็ไม่รู้ว่าตัวเองโดนวางงานมา
อืม
เราก็ไปเอาให้เขาเลย 8,000 เม็ด
อืม
ผัวก็จะไปไหนกูไปด้วยหยุดอยู่บ้านไปดูลูกเดี๋ยวซื้อข้าวเข้าบ้านมึงเอาเงินที่ไหนซื้อไม่ได้ทำอะไร
อืม
มึงอยู่บ้านไปเถอะ
อืม
พอนั่นเสร็จเราก็ชิ่งขึ้นรถไปก่อนแต่งานเราไม่ได้อยู่ตรงนี้งานไปอยู่อีกที่หนึ่งเราต้องไปเอางานแล้วก็ต้องไป
ครับ
ส่งงานใกล้ๆกับที่เราไปนัดกันไว้อะ
อืม
เสร็จไปถึงปุ๊บยังไม่ทันขึ้นรถเลยผัวแม่งอุ้มลูกไปยืนกลางถนน
อืม
อุ้มข้างหนึ่งโบกข้างหนึ่งเรา
ขวางรถ
ขวางรถเราขึ้นแท็กซี่แล้ว
อืม ครับ
นึกในใจสัตว์ไปอยากไปไปอะไรจะเกิดช่างแม่งคิดแบบนี้เรื่องมึงนะมีนึกในใจนะเรื่องของมึงนะมีอะไรขึ้นมาอย่าว่ากันไปแม่งหมดเลยปปส.รับแดก
เออ โอ้โห
เอาลูกไปด้วย
เท่ากับว่าเราไปเนี่ยพอถึงที่หมายปุ๊บเนี่ยที่เขาวางงานกันไว้เนี่ยนะเราก็
เขาล้อมเราไว้หมดแล้วค่ะ
มีเรามีแฟนเรามีลูกเรา
ใช่คู่คดีอยู่ที่หนึ่งเพราะเราไม่ให้เข้าใกล้เราก็ไม่อยากให้มารู้ที่เราไปเอา
อืม ครับ อ่า
เราคือเราไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ครับ
พอไปถึงปุ๊บเกมแล้ว
โอ้โห
ตำรวจประมาณปปส.ประมาณ30 คนอ่ะ
ครับเข้ามาล้อมจับเรา
เขามาล้อมเราอ่ะนั่งอยู่ในรถ
อืม
กับตำรวจกับคนที่เอางานอีกคนนึงเล่ายังไงดีอะมัน มันซับซ้อนอ่ะ
ยังไงแม่
มีป้าคนหนึ่งเนี่ยมันทำทีว่ามารับงานจากเรา
สมมุติว่าเราแล้วนะสมมติว่าเรากับแฟนเราเนี่ยนั่งรถแท็กซี่ไป
เพื่อนอ่ะเป็นคนติดต่ออ่า อ่า อ่า อ่า
พอถึงจุด
เพื่อคู่คดีไปด้วย
เอาคู่ดีเราไปด้วย
สามคนปุ๊บ
สามคนปุ๊บ
เราทิ้งคู่คดีไว้ตรงนี้
ข้างทาง
อ่า
ก่อนที่จะถึงโกดัง
มึง มึงอยู่ตรงนี้
อ่ะ
มึงไม่ต้องไปรู้จักที่ เราก็ไปกับผัว
รอตรงนี้
ผัวไม่ไว้ใจเราคือคิดว่าเราซัมซิ่งกับคู่คดีเราก็ไป
มีอะไรหรือเปล่ามีผู้ชายมีชู้มีอะไรหรือเปล่า
สวย เมื่อก่อนสวย
สวยเลือกได้ไงสมัยก่อน
นางงาม
ก็ทีนี้เหลือแฟนและลูกและเรา
อ่า
ไปต่อ
ไปเลยจ้ะ
ถึงจุดหมายปึ้ม
ถึงจุดหมายปุ๊บไปเจอรถคันหนึ่งก่อน
จอด
ซึ่งตำรวจเป็นคนขับ
จอดอยู่
ทั้งรถคันนี้มารับงาน
ตำรวจ
แต่เป็นตำรวจ
ในรถเป็นตำรวจ
ใช่แล้วก็อีป้าคนเนี้ยอยู่ๆจะมาขอลูกเราไปเลี้ยงเอ๊ะอีนี่มาแปลก
เดี๋ยวก่อนนะตอนนั้นคือยังเราก็อยู่ในรถเขาก็อยู่ในรถถูกไหม
อ่า อ่าใช่
แล้วเราลงรถไหม
ไม่ได้ลงเลย
ไม่ลง
หมายถึงว่าขึ้นมาปุ๊บมานับเงิน
ป้าคนนั้นล่ะ
อ่า
ป้าคนนั้นลงรถจากคันนู้นมา
รถทั้งคันเนี่ยคือตำรวจด้วยอีป้าเป็นสายด้วย
ซึ่งเราไม่รู้ไงว่าตรงนั้นเป็นตำรวจถูกไหม
สายยัง ไม่รู้
คือพอเราจอดปุ๊บ
อ่า
ก็มีป้าลงรถมา
อ่าหนูมานับเงินก่อนลูกมาไม่เชื่อใจกันมานับเงินก่อน
เรียกเราลงรถไป
เรียกเรารถไปปุ๊บเราอะโทรนัดกับเจ้าของงานไว้แล้วพี่ตอนนี้หนูอยู่ตรงนี้แล้วนะ
อืม อืม
เดี๋ยวพี่ให้คนมาส่งเลยนะ
อืม
มึงลองนั้นแหละไอ้คนมาส่งให้มือเราปุ๊บเกมสรุปตำรวจไอ้คนขับมาคือตำรวจ
ครับ
ไอ้คนนั่งมาด้วยอีป้าคือสายตำรวจ
เออ
แต่เราปฏิปต่อไม่ถูกอ่ะ
อ่า
อีคนที่มาส่งให้เราไม่โดน
เออ
ทั้งที่ตำรวจแม่งเต็มไปหมดแต่เราโดน
เออ
ตกลงกูโดนใครวางงานวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว
อ้าวอ้าวทีนี้เท่ากับรถป้า
เออ
ไอ้ป้ากับเนี้ยเราก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้
แต่เป็นคนแปลกหน้ากับรถคันนี้ที่เป็นตำรวจทั้งคัน
อ่า อ่า
ซึ่งก่อนหน้านั้นที่เรารองานเนี่ยเขาก็มาคุย
อ่า
เหมือนมารับงานพยายามที่จะ
มานับเงินก่อน
ให้เราไปอยู่ในรถเขาแต่เราไม่ลง
ใช่ให้เราอยู่ในรถเขา เราก็ความโง่หรือซื่อหรือซื่อบื้อก็ไม่รู้เข้าไปนับเงินยังไม่ได้นับสักกระใบเลย
เออ
อีนั่นมาส่งงานให้ปุ๊บเรารับงานมาปุ๊บอีนั่นอีคนส่งงานไปแล้ว
เออ เออ
แต่มาช็อตเรา
เอา
ตกลงทุกวันนี้ยังงงอยู่ว่ากูโดนงานใคร
ก็แสดงว่าต้นงานเนี่ย
เออ
เขาให้คนที่มาส่งเนี่ย
เออ
เขาก็รู้ดิ
ช่วยแม่คิดหน่อยดิงงชิบหายเลย
อือหือ อันนี้ผมว่าผมคิดได้แล้วล่ะ
เออ
อืม
ยังไม่รู้เลยทุกวันนี้กูเกมใครวางงานกูวะใครจี้กูวะเนี่ย คิดมา20 ปีแล้วเนี่ยไอ้เฮียยังคิดไม่ออกเลย
อ่าอันนี้ก็คิดมันก็เป็นไปได้นะมันก็เป็นลักษณะท่อนๆๆๆไปนะเออตำรวจก็มาลุมที่แม่แล้ว
เออ อ่า มาเลย ใช่
แล้วก็รวมทั้งผัวเรา
ผัวโดนจับอีกที่หนึ่งคือผัวเราไม่ให้ใครเข้าใกล้เราเลยผัวน่ะไปเข็นรถห้างอ่ะ
เออ
พาลูกเข็นรถเล่น
อ๋อคือแม่ก็
ผัวแม่งไปโดนซ้อมอยู่ตรงนู้นแล้วเรายังไม่รู้เลยแป๊บเดียวตำรวจก็มาล้อมเราตรงนี้อีกแล้วคือมา30
อืม เออ
คนนี่แบ่งแยกไปเลยไอ้เฮียคู่คดีก็ไปโดนจับอยู่ตรงนู้นแล้ว
อืม
แสดงว่ามันตามมาเราตั้งแต่ไหนแล้ว
อ่า แสดงว่า
อ่า
มาปุ๊บเนี่ยแม่คู่คดีแม่เนี่ย
อืม
ลงตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ไปเห็น
อ่า
ต้นงานตรงไหนอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยปุ๊บ
อ่า ใช่
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand ไปปุ๊บไปอีกที่หนึ่งคือทิ้งให้ผัวเนี่ยออกลงมาเพื่อพาลูกไปเดินเล่น
อ่า อ่าเดี๋ยวเราไปทำงานก่อน
ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปทำงานก่อน
ใช่
ผัวก็ยอมลงไป
อ่า
พอหลังจากนี้ปุ๊บเราก็ไปจุดที่หมายก็อย่างที่เหตุการณ์ที่เล่า
อ่า
และหลังจากนั้นคือตามจุดที่เขาลงไปเนี่ยผัวเราก็โดนเพื่อนเราก็โดน
สรุปเรา ใช่ ใช่เราก็โดนอยู่ในรถ
แสดงว่า
สรุปว่าไม่รู้ว่าใครจี้กูกันแน่งงไปหมดแล้ว
โอเค
ไม่รู้คนส่งงานหรือคนรับงานหรือคนเข้าใจอ่ะ
ถ้ากับคนดู EP นี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาช่วยผมคิดหน่อยนะผมก็ยัง
เออ <laughs> งงมาก
ไม่กล้าฟันธงว่าเขาโดนใครวางงานและใครเป็นคนที่ ทำให้แม่ตุ๋มเกม
แล้วเราอ่ะแล้วเราอ่ะไม่เคยทำฟงหวิน
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลยที่แบบว่าโดนวางงานแบบเนี้ยคือเราทำมาเนี่ยกี่ปีก็ช่างเรา
ครับ
ทำแบบโป่งๆคนเดียวอ่ะ ไม่เคยมีใครมาแบบติดต่อซื้อจากเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยโดนวางงานอะไรแบบนี้เลย
ไม่เคยเพราะว่าเราลูกพี่เราโทรมากิ้งเดียวสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ใช้แพ็คลิงก์
ครับ แล้วต้นงานแม่คือว่าก็คือครั้งแรกเลยที่ได้ทำงานกับเขาถูกไหม
เออ ทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าเขาอ่ะคิดกับเรายังไงที่ว่ามาเอางานกับกูแล้วมาเกมเรายังคิดของเรานะ
ครับ
คือว่าเขาจะคิดยังไงวะแต่เราไม่ได้อะไรนะเว้ย เหตุการณ์เป็นแบบเนี้ย
ครับ
เหมือนเอางานเขาไปเกมอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้ยแม่ยังจะคิดตรงนั้นอีกเหรอเพราะหลังจากนั้นเนี่ยปุ๊บคือถ้าแม่รอดอะว่าไปอย่างแต่สุดท้ายแล้ว
เออ เราเป็นคนที่แบบ อ่าใช่เราก็เกม
แม่โดนจับถูกไหม
ใช่
ในข้อหาจำหน่าย
เมทแอมเฟตามีน 8,000 เม็ด
8,000 เต็มๆเลยไหม แล้วแฟนเราอ่ะกับลูกเราอ่ะ
ก็โดนไปด้วยลูกก็ไปนอนปปส.ด้วย3
โดนด้วย
วัน
แฟนเราโดนเพื่อนเราโดน
เออ
หมด3คนเด็กคนนึง
เด็กคนนึง เราอีก
ครับ
แต่เขาจะแยกกันนะที่ปปส.ผู้หญิงไว้ผู้หญิง
เขาก็มองว่าเราเป็นขบวนการถูกไหม
ใช่ขบวนการถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ถูก
เขาต้องจับกลุ่มไว้ก่อน
หัวหมายเราขบวนการเลยนะเออเสร็จปุ๊บลูกก็ตำรวจเอาไปนอน
ครับ
ตำรวจเลี้ยงให้3 วันเนี่ยเออ
แยกขังไป แยกไป
เราก็ได้เราอยู่ในห้องขังผู้หญิงแฟน
แฟนเราอยู่ขังผู้ชาย
ขังผู้ชายลูกก็นอนอยู่ในห้องที่เรามองเห็นเนี่ย แม่พ่อกลับบ้านเถอะ
ผู้หญิงผู้ชายนี่ลูกผู้หญิงผู้ชาย
แม่เขาไม่กลับก็ ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
พ่อกลับบ้านเถอะแม่เขาอยากอยู่ก็ปล่อยเขาไปไปเรากลับบ้านกัน
ตอนนั้นกี่ขวบแล้วฮะ
เด็กอะมันไม่รู้3 ขวบ ตำรวจเขาก็ดีนะเขาเลี้ยงให้
ครับ
ป้อนข้าวให้ ชงนมให้หมายถึงว่านมกล่องอะ
ครับ
เออเขาก็ซื้อมาให้ไม่เอาหรอกกินแก้วไม่เป็นจะกินขวดเนี่ยโหเราแบบร้องไห้จนแบบไม่มีน้ำตาจะร้องอะสงสารลูกมาก
ครับแม่
ถ้าผัวเชื่อเราสักคำนะว่าเอออยู่บ้านมันก็ไม่โดนเราก็คือโดนคนเดียว ตัวเองก็ยังดูลูกให้เราได้ทีนี้ความที่เราสวยไงไอสัตว์ตามเราไปด้วยไปแม่กันหมดเลยตอนนี้ ไม่เหลือ
ตอนนี้ก็เขาก็เอาแม่ไว้เพื่อรอขยายผลไหมใช่ไหมหรือว่าไม่ขยายแล้วไม่รับจบแล้ว
แต่เรารับจบ รับไม่ขยายเรารับจบ
สรุปแล้วเนี่ย3คนกับเด็กด้วยเนี่ยใครโดนจับดำเนินคดีบ้าง
3 คนเลยเด็กไม่โดน
สรุปแล้วแฟนแม่โดนด้วยเหรอ
ตลอดค่ะ
โอ้โห
อันนั้นตลอดตัวจริงเลย <laughs> เพราะว่าเขาสู้
อืม
เรากับคู่คดีช่วยกันปัดแต่ปัดไม่รอดไงคือผัวเมีย
โอ้
ตำรวจไม่เชื่อว่าไม่รู้แต่จริงไม่รู้เหี้ยอะไรสักอย่างเดียวทำงานดีด้วย
อ่ะนี่นะอันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับใครที่ ยังไปยุ่งเกี่ยวห่รือยังทำหรือจำหน่ายจ่ายแจกอยู่อะไรนี่ฮะ
ใช ความที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึง
เออ
นี่แหละมันคือปัญหาที่จะทำให้ครอบครัวเราเป็นแบบนี้
ถึงว่าเราทำจริงผลกรรมตกเราจริงเรายอมรับได้ตรงนั้นเราไม่ติดขัดไม่อะไรเลยแต่ถามว่าเนี่ยอุทาหรณ์เนี่ยให้รู้ว่าคนที่อยู่ในใกล้ชิดกับเรา
ใช่เรารับได้ ใช่
ซึ่งถ้าอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นสมมติว่าเราขายที่บ้านเนี่ยเขามาลงที่บ้านเนี่ยนะ
อ่า
มีทั้งแฟนเราพ่อแม่เราอะไรเราคือคนกลุ่มนี้ก็จะโดนพ่วงไปด้วย
อ่า โดนไปหมดใช่
แล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของ
ใช่เขาไม่เชื่อ
เจ้าที่เขาว่า อืม
ตราบใดที่เรายังอยู่บ้านเดียวกันตราบใดที่เรายังเป็นผัวเมียกัน
อืม อืม
ตราบใดที่เราแม่ลูกพ่อลูกอะไรก็ช่าง
ครับ
เขาเอาหมดอ่ะ
โอ้โห นี่นะเพราะฉะนั้น
เพราะ
อย่าทำเลิกซะนะจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนกันทั้งบ้าน
ใช่ เลิกซะ ใช่
ตัวคุณก็ไม่ต้องเดือดร้อนด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่
อ่ะต่อแม่ทีนี้
ทีนี้วันไปตัดสิน
โอ้ยแล้วร้องไห้อยู่ใน
ที่แรกนะ โอ้โหสงสารลูกมากแบบ
ห้องขังนี่คือร้องไห้อย่างเดียวเลย
ร้องอย่างเดียวเลยคือ
ตัวเราจะเป็นยังไงคือเราไม่ตั้งมันใช่ไหม
ใช่ดูเด็ดูลูกเด็แม้แต่จะถอนเกงเข้าห้องน้ำอ่ะแม่ถอนเกงให้หน่อยพ่อก็วิ่งไปวิ่งมาพ่อถอนเกงพ่อกลับบ้านเถอะแม่ไม่กลับก็ปล่อยเขาเถอะเรากลับบ้านกันอย่างอยู่เงี้ยมันก้องอยู่ในรูหูเราที่ว่าเด็กมันไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อแม่มึงโดนจับว่า
อืม อืม ครับ อืม
เราน้ำตาตกนอกตกในแล้วตอนเนี้ย
ครับ
แบบว่า
คือคุยกับลูกด้วยน้ำตาใช่ไหม
บอกว่าอย่าพูดลูกพ่อกับแม่ไม่ได้กลับบ้านเดี๋ยวตามารับหนูนะว่าอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่ไปหรอกตาจะมารับทำไมหนูไม่ไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดตามภาษาเด็กไม่รู้เรื่องนะ
อืม ครับ
มาวันหนึ่งก็บอกตำรวจว่าพี่ช่วยโทรหาที่บ้านหน่อยให้เขามารับหลาน
อืม
พ่อก็มาเลยมารับหลานไปเลี้ยงเราก็ค่อยชื่นใจว่าลูกเราอยู่กับพ่อเราเอง
อ่ะฝั่งลูกเราคือปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้ว
ทีนี้ฝั่งสามีพี่บ้าง
เราบอกว่าเขาปล่อยผัวเราได้ไหม
ฝั่งสามีพี่
ผัวไม่รู้เรื่อง
อืม
วันที่เขาเรียกเราไปสอบปากคำนะพี่ปล่อยแฟนได้ไหมแฟนไม่รู้เรื่องให้มันไปเลี้ยงลูกก็ได้ผัวเมียโดนคุกด้วยกันอ่ะใครจะดูลูกลูกยังเล็กอยู่เลยไม่ได้หรอกมันเป็นไปได้ยาก
อืม อืม
ศาลเขาไม่เชื่อหรอกว่าผัวเมียกันเขาไม่รู้
เออ ครับ
แล้วลูกหนูใครจะดูก็ส่งบ้านเอื้ออาทรไง
โอ้ย
พอพูดคำนี้มาแล้วลูกกูจะไปอยู่ได้ไงบ้านเด็กกำพร้าแบบนั้นอ่ะบ้านเอื้ออาทรคือบ้านเด็กกำพร้าไง
อืม ครับ
สำหรับพวกผู้ต้องขังอ่ะ
อืม
โทรเรียกพ่อเราดีกว่า
อืม
พ่อมารับหลานหน่อยตอนนี้ตุ๋มเกมแล้วนะ
ครับ
โดนจับอยู่ที่ปปสนะพ่อก็มาด้วยน้ำตาเลยพ่อก็แบบเอ็งดื้อ ไม่เชื่อพ่ออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ตามภาษาคนแก่เขาบ่นพ่อฝากลูกดูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว กลับมาฝั่งสามีพี่เป็นไงเขาไม่โทษพี่เขาไม่โวยวายไม่ด่าทอพี่ไม่แค้นพี่หรอในการที่
โอ้โห เป็นบ้า
หรอ
บ้าหนักเลยแม่ทำไงวะไอสัตว์ตะโกนด่าแม่ง
เออ
ไอสัตว์กูบอกให้อยู่บ้านมาควยอะไร
อืม
เหี้ยสมหน้า
อืม
ว่างี้เลย
อืมว่าเราบอกแล้วนี่ว่าให้อยู่บ้าน
อย่า บอกว่าอย่าไปอยู่บ้านไปดูลูกเดี๋ยวกูมาแป๊บเดียว
เออ
ร้องโอ้ยแม่ทำไงเนี่ยแล้วพ่อจะทำไงเรียกกันพ่อแม่
ครับ
แล้วแม่แล้วพ่อจะทำไงมึงก็อยู่ไปดิกูบอกแล้วมึงอย่ามาเซียน
อืม
เราก็นึกภาพที่มันอุ้มลูกมากันแท็กซี่ไว้ไปด้วย
อื
เป็นไงอยากมาดีนะไอสัตว์ตลอดไปเลยเป็นเพราะเราอ่ะมีความแค้นอยู่ในใจอยู่แล้ว
อืม
เราก็ด่าแม่อย่างนี้เลยแม่งบอกโหพูดไม่ให้กำลังใจกำลังใจควยอะไรสัตว์อยู่ไปตลอดพูดแม่อย่างนี้เลยเท่านั้นยังไม่พอไปเข้าคุกใหญ่มันก็ไป
ครับ
บำบัด
ครับปีอะไรแม่เกมรอบแรกปี 2543 นะครับกับผู้หญิงคนนี้นะฮะก็เข้าไปกับแฟนนะครับก็คือร่วมกันจำหน่าย
43 43 รวมเป็นขบวนการเลยตอนนี้
ใช่ไหมฮะ ครับผม เรือนจำแรกคือเรือนจำ
หญิงกลาง
หญิงกลาง
พิเศษ
ปี 2543 ครับ
หญิงกลางแฟนก็ไปบำบัด
เป็นไงแม่ก้าวแรกเข้าไป
กูดีก็ไปบำบัดเข้าไปก็เหี้ยน่ากลัวว่ะแล้วกูอยู่ไงวะเนี่ย
ตอนนั้นแม่ผมเป็นไงก่อนเข้าไป
ไว้ผมสั้นอย่างนี้แหละ
ผมสั้นอย่างนี้เหรอ
ใช่เมื่อก่อนผมยาว
อืม
มีความเริ่มรำคาญแล้วตัดแม่งสั้นไปร้อน
ครับ
กูอยู่ไงวะเนี่ยลูกกูอยู่ไงวะร้องไห้มาเป็นปี
เข้าไปวันแรก
ไม่ได้ร้องไห้3 วันนั้นร้องไห้เป็นปี ไม่ได้ร้องไห้ว่าจะอยู่ยังไงร้องไห้คิดถึงลูกมากป่านนี้ลูกกูอยู่ยังไง
อืม ครับ
ลูกกูจะเป็นยังไงใครจะป้อนข้าวลูกกูไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่งบั่นทอนชิบหายเลยโค้กตอนนั้นอ่ะไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วแม่งจะบ้าว่ะเพื่อคิดถึงลูกอ่ะพ่อก็แย่ตอนนั้นอ่ะเมื่อก่อนนี้พ่อแกขับแท็กซี่นะ
ครับ
แกก็ไหนจะเลี้ยงหลานอีกจะมาส่งเราพ่อบอกว่าตุ๋มพ่อไม่มีตังค์ไว้ให้นะเพราะว่าพ่อต้องเลี้ยงลูกเองบอกไม่เป็นไรโค้กใช่ไหมแม่รับจ้างทุกอย่างมาม่าห่อเดียวแม่ก็เอาเพื่อที่ประทังชีวิตเราได้
อืม ครับแม่
รับจ้างถูราวได้10 บาทแม่ก็เอา
อืมถูราวรับจ้างถูราวคืออะไร
ไม่ง้อใคร กวาดราวเอาน้ำใต้ราวออกให้หมดให้แห้งกิ๊กเลย
เออ ราวตากผ้าเหรอ
ราวตากผ้าเพราะว่าแม่งไม่บิดกันไงแม่งมาจากน้ำไงก็ขึ้นไปตากทั้งนั้นรอแห้งเอง
อืม แล้วมันเป็นเวรหรือว่าไงั
ม นเป็นเวรในห้องเนี่ยจะต้องมีเวรทุกคน
อืม ครับ
เรียงตามแถวนอนเงี้ยวันนี้ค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 นนี้ไล่ไปเรื่อยตอนนี้ไม่มีใครอยากทำหรอกใต้ราวอ่ะ
ครับ
แม่งแฉะ
อืม
เปียกไปหมดน้ำเกงนุ่งเกงในแม่งเหยาะใส่หัวหมดอ่ะความ
ก็เลยว่าเราเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยเราก็ต้องมุดราวไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราต้องมุดราวเข้าไปใช่
แล้วน้ำกางเกงในยกท่รงผ้าถุงก็คือหล่นใส่
ใช ทุกสิ่งอย่างไม่ถือไม่เถอเฮียอะไรแล้วกู 10 บาทวันละ10
อืม
บาทเนี่ยแถวตามแถวนอนอ่ะ 3-4 แถวอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไล่ไปเลยวันละ10 บาทที่แรกเราก็ คนจ้างเราก่อนเป็นบางคนตอนนี้เขาเห็นเราทำทุกวันทุกวันแม่ก็เลยเหมาไปเลยทำทุกคนทั้งห้องเลย
อืม โอ
ได้วันละ 10 บาท
้ ครับ
โค้กวันนี้ได้เป็นคูปองสมัยก่อนนะ
อ่าฮะ
ได้มา10 บาทฝากเขาไว้ก่อน
ฝากใคร
ฝากคนที่เขามีตังแบบพวกปล่อยเงินกู้พวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่ไว้ใจได้อะนะ
ฝากไว้ก่อน ที่ไว้ใจได้เพื่ออะไรวันนี้ได้แล้วสบู่พรุ่งนี้ยาสีฟัน
อืม
ปลืนแฟบ
ครับ
เราก็ฝากไปเรื่อยๆจนเราได้ของใช้ครบอ่ะอันนี้ที่เหลือไว้กินขนมแล้วขนมปัง10 บาทเอ้ยได้แล้วถ้ามีขนมปัง10 บาทที่ฝากไว้ซื้อมาให้เขาด้วยนะเพราะว่าเราอ่ะไม่มีเวลาที่จะต้องวิ่งไปร้านค้าถ้าพี่เดินผ่านพี่ซื้อมาให้เขาด้วยนะ
ไม่มีเวลาวิ่งไปร้านค้านี่หมายถึง
เพราะเราต้องมาลากน้ำใต้เราไง
แม่ต้องทำ
ใช
ทั้งวี่ทั้งวันเลยเหรอ
่ ไม่แค่เช้าเดียวทุกเช้า
เออเอออืมอืมอ๋อ
เราไม่มีเวลาที่จะวิ่งไปต่อแถวซื้อ
อืมซึ่งมันใช้เวลาถูกไหมก่ว่าจะได้ตามคิวอะเนาะอืม
เพราะมัวแต่ ใช มันใช่ ใช่ มันไม่ได้มีเราคนเดียวที่จะซื้อได้
อืม
มันต้องต่อแถวกันยาวพี่ถ้าพี่ไปร้านค้าที่ฝากไว้10
อืม
บาท
ครับ
ฝากซื้อขนมปังอันนึงนะโอเคเพราะว่าเราต้องใช้เวลาที่จะไปลากน้ำ
อืม
แล้วไม่ได้ลากแค่ราวเดียวห้องเรานะแม่งลากยาวเลยอ่ะไปได้เราก็ลากไปทำไปจาก10
ครับ
บาท10 บาท10 บาททุกวันอ่ะจนเรามีเงินเก็บมีสัก300-400โอ้โหดีใจมากเลยกูอยากใช้อะไรกูก็ให้เขาซื้อได้เพราะเราฝากเงินเขาแล้วเขาเป็นคนที่รักเราไง
อืม ครับ อืม
คือเขาเห็นเราขยัน
อืม
บางคนอ่ะเขามาจ้างเราซักผ้า
อืม
เราก็น้ำก็ไม่มีกระป๋องก็ไม่มี
เออ
ถุงเยี่ยมญาตินี่แหละ
อืม
ซ้อนกันซ้อนกันใช่ถุงใหญ่ๆเนี่ย
ถุงใหญ่ๆ อ่า
ใครจะทิ้งอย่าทิ้งเอามานี่ซ้อนกันไว้เพราะว่าแม่งรั่วแม่งรั่ว
เบื่อไม่ให้ มันรั่วใช่ไหมอืม
ซ้อนไป 3-4 ใบ
อืม
ซักผ้าอีกมือนึงจับถุงอีกมือนึงขยี้
อืม
น้ำก็ไม่มี
ครับ
ต้องไปหาช้อนน้ำเอาถุงลงไปช้อนในแท้งอ่ะ
เออ
ผูกไว้ก่อนผูกไว้กับเสาราวก่อนเดี๋ยวรั่ว
อืม ครับ
ผูกเสร็จปุ๊บค่อยวิ่งไปหาน้ำอีก
เออ
เพื่อที่จะมาเป็นน้ำสองน้ำสามเงี้ย
อือหือ
โหคิดดูเลย
ซักผ้ามันก็ต้องมีนะต้องมีหลายๆน้ำนะ
ซักผ้า แล้วเดือนละ100 ทุกอย่าง
อือหือเดือนละ100เหรอ
แล้วเดือนละ100สมัยก่อนอ่ะ
เออเออเออ
แล้วผ้านะไม่ใช่ผ้าบางแบบที่เราใส่อ่ะเหี้ยผ้าหนา
อืม
ป่านไหนจะแห้งแล้วคิดดูเราก็ทำอย่างเงี้ยมาจนเราเริ่มมีตังค์อ่ะ
ก็เก็บหอมรอมริบ
ตอนนี้ เก็บพอเราก็เลยเอาค่าซักผ้านี่แหละใครที่เขามีญาติเราอยากตีเป็นของใช้ตีมาให้เรานะ
อืม
เราอยากกินนี่ตีมาให้เรานะ
ก็100ก็เอาเป็นขนมไอ้นี่มาให้ครบ100
ของแห้งมาม่าสบู่ยาสีฟันอะไรเอามาเลย
อืม กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งByโค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand
นั่งพือกระพือกระพือพือให้มันแห้ง
เออ
กระพือแม่งทั้งวันเพื่อให้ของเขาแห้ง
อ๋อคือสวมขาเราแล้วก็กระพืออย่างนี้ให้ลมมันมา
ใช่ ทำงานไปด้วยมือก็เย็บผ้าไป
โอ้โห
อาศัยพัดลมที่ในกองงานไง
คืองานหลวงก็ต้องทำงานลากก็ต้องทำ
ใช่ ใช่ทำไงได้เรารับเงินเขามาแล้วเราก็ต้องทำรับผิดชอบให้เขาแห้ง
ครับแม่ เออ
แล้วน้ำแต่ละขันนี่แม่งมีคุณค่ามาก
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอน ชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงาม อยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อ